โอ้ยทุกคน วันนี้เราเจองู
ฮะ
ปืด
งูสิงอหลี
วันนี้เรามายามโต้งทุกคน เราได้งูเนาะ
สีเหลืองๆวะข้อมันนะ
เล็ก เล็ก
ย่าแม่เกแล้วพอดีมันไปมากเลยแม่ อ้าวไม่ได้ละมากเลยแม่
ข่าวอะไร
ข้อมันสีเหลืองๆวะ
ตายแล้วบ่เนี่ย
จักแล้วเลย
ได้แล้วนะ
เบิ้ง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 
อย่าเพิ่งเดี๋ยวไหม
เดี๋ยวมันงับ
เบิ่ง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 
เอออ๋อ
ยุบยุบแบบนั้นไอ้
โอ้ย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 
เป็นไหม
ไปสิแยกเลยเอาว่าแล้วเอา นั้นเลยเนี่ย
เอ้ยไม่พ่อแม่บางคนไม่ใช่รถย่าไม่พ้นย่าไม่พ้นย่าไม่จับเลยเนี่ยย่าไม่
เบิ้งเอามาไหมฮะ
อย่านะ
เด็กกบนี่
มันกี่กบแล้วมั้ง
มันมัน
โอ้เอาแล้วเจ้าหาอ้อโล
ออกไม่ย้อนนะ
จอน
วัดดูมัน
เออ เอ้ยอย่าเฮ็ดนี่
ไปแล้ว
ทุกคนหมูนี้เราจะ
มัน
เด็กกบเนี่ยนะอันนี้งูกินกบทุกคน เดี๋ยวแรกเขาจะเฮ็ดเมนู ต้มงูสิง งูสิงยังไงฮะ
ชิงเชอ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
มันเจียวแขนหักนะไหน
เฮ้ย
มุดลงนู่มันเจียวแขนเจ้าหักเลยนั่น ว่าอย่างเลย
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยทุกคนมันถึกมันถึกตอน มันถึกตอนนี่ นี่เดี๋ยวเมื่อแรงเราจะมาเฮ็ดอ่าเมนู สวางูเด้อทุกคน
เจียวแขนมาผล
นี่มันกินกบอันนี้ กบตั้งแต่เมื่อวานนี้พวกจักอันนี้
บ่เท่าเท่าอย่างเท่านี้ยังได้โชคตู้นะกุ๊กก็
ชื่อตรงนี้หว่า
อืม
ทิม
ยามเลยได้โชคตู้
โอ้โห
ไม่เราที่ทำมาแล้ว
นี่ทุกคน ใหญ่แท้
เขาเห็นเขาว่างูสิง
ไว้
บังไงสิจับ บังสิจับเลย เพราะเนาะจับพ่อเว้งได้น้อยเกินจาน มันจะเกิดแล้วนะลูกเด้อ เร็วนะเกิดแล้วนะคนละเร็ว แม่ลูกแข็งมือหัน
เดี๋ยวเคยไปท่าแพกมา
พ่อมันนะ
ยังเพิ่นตายคาดไหน
อะไร โอ้พ่อคนนั่นจ้า
ยังบอกฆ่าจะบ่ตายจ้ะ ฆ่าตายแล้ว
เออเปิดมาจะจะไปข้าวแย่งเนาะ
แล้วเราไปพ่อน้องคุณน้องนี่
ไอเอาอันนั้นเอาอันนั้นมาอีกไหม
เอาว่าฉันนี้จ้ะ เอา เอาชัก
พอแล้ว เดี๋ยวนี่เดี๋ยวจะให้มันสุกจะก่อน
จำโลด
เมนูต้มซ่างูทุกคน
จนชิ้นเผื่อชิ้นมาเลยอืม
แก้วมาตะเล้งงูป่ะ
เบะอะไร
ตัวนี้เราก็จะลุ่นไฟนะทุกคน ลุ่นไฟเพื่อจะอ่าให้มันไหม้หนังมันแล้วก็หลังจากนั้นก็คูด คูดคูดคูดแล้วก็อ่า ฟักเป็นต้อนเนาะฟักเป็นต้อนแล้วก็ไปต้ม สาเอาแล้ววะ นี่สาเอาแล้ววะ เมื่อวานนี้ก็เห็นได้งูอันอยู่ในเป็ด งูอัน มันลอยแต่อัน มันลอยมันลอยแต่ไป ไม่สเก แล้วเฮ็ดอะเทวะ บางไอ มันข้ามมาบนอันไม้ไผ่ที่เขาเฮ็ดแล้วอะไร อันนั้นกระถุนฟาดโตเลย บ่บ่ได้ซ้ำงูอันนั้นนะ งูอัน งูอย่างวะ
ลูกกระตาม
เออ
โอ้ยงูงูว่าเป๊ะจุกมือ
จะลูกอะไรนะพล
ลูกเอาเรือ
มันตีหรือเปล่าหุ่น
ฮะ
เฮาเฮาเฮาตีนะมือเฮาเช่น
มือเด็ด
เธออะไรใครย้อยเอาซื้อ ว่าจะไปตัดผมเนี่ยมั้ย
อันนี้อันนี้
แถวตัดให้
ลุงเอว่าเรียกพึ่ง
พวกมึงไปใช้ไอ
ดู
อ่ะ ตอนนี้เราก็ เผาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราก็มาเอ้ย ลอกหนังมันหูบหนังมันออก หูบหนังอันที่เรา เผานี่นะ เราล่นหนังอันนี้มันออก มันหักกับลอกคราบนะนี่นะ
เก็บมันยังนอนอยู่เลย
นี่ นี่ นี่นี่ นี่ นี่
ว่านั่นนะทุกคน
หลายๆคนก็อาจจะแบบว่า บ่เคยกินงูนะทุกคน แต่ว่าอันนี้คือ คนรู้บอกว่าอันนี้มันเป็นอาหาร อาหารแบบแซ่บ อันนี้ หลังจากเข้าเผาแล้วแล้วเราก็มา ล้างก่อนนะทุกคน แล้วก็เราจะปาด เราจะอันนั้น ปาดท้องมัน
เอาหา
ฮะ
หามากระเซ็นนะ
ไม่ใช่แมกกาซีน
นี่ยาโคเขานั่นนี่ เอาของเขาอันนี้ มันแห้งแล้วนะ
นี่ตอนนี้เราก็อัน เอาขี้มันออกอย่างแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปต้มก่อนแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเราเอาอันนั้นใส่
เละไม่เจ็บ
เราเอาใบมะขามใส่เนาะ
พาไปเป้าเลย